เอาแล้วครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆ และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lost Ark Online นะครับผมอยู่กับผม ZixmaOne ครับ และวันนี้เรายังอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ NA นะครับ ซึ่งเปิดให้เล่นผ่านทาง Steam แล้วนะครับผมแต่วิธีการสมัครวิธีการเข้าเกมนะเดี๋ยวต้อง search หาใน YouTube เอานะครับ ว่าเข้าเกมยังไงต้องใช้เป็นในเรื่องของ Steam ต่างประเทศด้วยนะครับ มาแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงระบบ Home นะครับหรือระบบฐานของเรานั่นเองนะครับ เป็นระบบบ้านนั่นแหละที่เราเรียกกันนะครับผมเราจะพูดถึงเบื้องต้นเกี่ยวกับบ้านก่อนนะครับผมว่าในแต่ละวันอ่ะเราจะเข้าไปทำอะไรในบ้านบ้าง เพื่อที่จะไม่ให้เสียสิทธิ์ในแต่ละวันเบื้องต้นนะครับ ผมขอขึ้นเป็น EP 1 ก่อน อันนี้ผมแค่บอกเป็นเบื้องต้นก่อนก่อนที่ EP ต่อไปต่อไปเราจะไปเจาะแต่ละฟังก์ชันกันว่าฟังก์ชันนี้มีดียังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันหนึ่งเราจะต้องเข้าไปใช้สิทธิ์อย่างไรในบ้านบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยกด F2 ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็น sheet music นะครับ ให้เราคลิกไปที่เนี่ยครับ Song of Hearth and Home ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด Play นะครับ แล้วเจ้าตัวละครเราก็จะเล่นดนตรีแล้วก็เข้าสู่ระบบบ้านของเรานั่นเองครับไปกันนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sigma Land นะครับผมนี่คือชื่อหมู่บ้านของผมนะ เมื่อเพื่อนๆเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะมี quest แนะนำเกี่ยวกับบ้านนั่นเองนะครับ ผมว่าเพื่อนๆคงผ่านจุดๆนั้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายขยายความในระบบบ้านกันเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งเบื้องต้นมันจะมีไม่กี่ฟังก์ชันนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะ เป็นการใช้สิทธิ์ของแต่ละวันนั่นเองครับ มาถึงปุ๊บกด Ctrl 1นะครับ หรือว่า Management ตรงนี้นะ เราจะไล่ไปทีละหัวข้อเลยนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับเป็นเกี่ยวกับแลบตรงนี้นะครับผมมาคลิกไปนะครับสังเกตว่าเราจะเห็นเกี่ยวกับหัวข้อในการอัพฐานของเราอะนะครับ ที่เป็นฐานหลักอะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stronghold and Slot Extension นะครับผมและเป็น Action Energy หรือว่าเป็นการ craft นะครับ มีหลายอย่างให้เราอัพเลยนะครับ ซึ่งจะบอกว่าในแต่ละครั้งที่เรากดอัพเนี่ยมันจะมีจำนวนชั่วโมงด้วยเห็นไหม ว่ามันจะเสร็จภายในกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้อะไรในการทำบ้าง แล้วกว่าจะ craft อันนี้ได้เงื่อนไขคือเราต้อง craft บ้านหลังนี้มาก่อนเป็นเลเวล2แล้วก็เป็นตรงนี้เลเวล5อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีเงื่อนไขบอกตรงนี้นะครับผมซึ่งเบื้องต้นอ่ะมันจะมีมานิดเดียวเองให้เราอัพนะครับ แต่ตอนนี้ Stronghold ของผมอ่ะมันเป็นเลเวล6แล้ว ซึ่งผมก็อัพอะไรมาเยอะแล้วแหละนะครับ จะบอกว่าแต่ละวันที่เราต้องเข้ามาอัพอ่ะให้เราดูนะครับหลักๆนะครับ ก็จะเป็นพวก Stronghold อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เราเข้ามาอัพดูนะ ซึ่งแต่ละอันอ่ะมันจะใช้เวลาในการอัพ 7-8 ชั่วโมงเลย นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามากดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันข้ามวันไปแล้วเราค่อยกลับมาดูนะครับ ไม่งั้นคุณจะเสียสิทธิ์ในการอัพนะ เพราะอัพแต่ละทีมันใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลยนะครับ อันนี้คือการอัพอะไรที่มันเริ่มสำคัญน้อยกว่าแล้วนะ ไอหลักๆที่มันสำคัญสำคัญสำคัญอ่ะมันจะเป็นประมาณ 8 ชั่วโมงอย่างต่ำเลยนะครับ ส่วนของที่เป็น Material เนี่ยหาจากไหนมันหามาจากการทำ Life Skill นั่นเองนะครับผม ผมจะขอเรียกเป็น Life Skill แล้วกันนะครับ เป็นการแบบไปขุดแร่ตัดต้นไม้หรือว่าเด็ดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับภายในเกมนะครับที่ไม่ใช่ในระบบบ้านนะครับ ระหว่างที่เราไปเก็บเลเวลเราสามารถขุดแร่หรืออะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งอันนั้นนะเดี๋ยวจะสอนเป็นวิดีโอถัดไปนะครับผม แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ lab ก่อนนะครับ เนี่ยเราควรเข้ามาอัพเรื่อยๆ อย่าปล่อยให้แลบว่าง อย่างเนี้ยผมก็อัพในเรื่องของ build stone ก่อนนะครับผม ก็มันสามารถอัพได้ทีละอย่างนะ ถ้าผมคลิกจะอัพอันเนี้ยมันอัพไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะอัพได้คือเราต้องปลดแลบ3ก่อน เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราปลดแลบ3ปุ๊บเราสามารถอัพได้ทีละหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้ววิธีการปลดแลบ3คือยังไงนะฮะ ให้เรามาดูนะครับ เดี๋ยวหาแลบ3ก่อน เนี่ยครับแลบ3มันล็อกไว้อยู่เห็นไหมนะครับ ซึ่งวิธีการปลดแลบมันก็บอกว่าต้องการ Stronghold Level 15 ก็คือตรงนี้นั่นเองก็คือเป็น EXP หลักของเรานะครับ ตอนนี้ผมเลเวล 6 อยู่ ผมจะต้องทำเจ้า EXP เนี่ยอัพไปเรื่อยๆ ให้มันเป็นเลเวล 15 นะครับ วิธีการอัพทำยังไงนะครับ อะไรก็ช่างที่เป็นการอัปเกรดเกี่ยวกับของภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรด lab นะครับ การทำเวิร์กช็อป craft ของต่างๆ หรือว่าการใช้ฟังก์ชันของ station ในการออกเรือหาของอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ตัว EXP เราอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นวันหนึ่งเราต้องเข้ามาทำเรื่อยๆนะครับ แต่มันจะมีค่า Energy ของแต่ละวันอยู่นะครับ ก็คือ Energy ตรงนี้ไม่ใช่ของแต่ละวันหรอกครับ มันเป็น Energy นะครับ ที่มันสามารถรีได้เรื่อยๆนะครับ คือ max สุดของผมคือ 16,590 เห็นไหมผมใช้ไปแล้ว ตอนนี้เหลือ 13,000 ช่วงแรกๆ จะบอกว่าตัวค่า Energy อ่ะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าใช้ยังไงอะครับ มันก็ใช้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าเรายังอัพได้นิดเดียวอยู่ แต่ช่วงหลังๆผมคาดว่าเจ้าตัว Energy เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ว่าเราสามารถอัพได้ทีละหลายอย่างแล้ว Energy มันจะไม่พอเอานะครับ ช่วงแรกๆสบายมาก หายห่วงได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะรีขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันนะครับ ให้เราใช้ไปเถอะนะครับ แล้วมันสามารถใช้ไอเทมนะครับในการช่วยรีได้ที่เป็นแคปซูลตรงนี้นะครับ เป็น Stronghold Energy ตัวนี้นะครับ สามารถรีขึ้นได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือระบบ Energy ของบ้านแล้วก็ระบบ EXP ของ Stronghold ตรงนี้นะ เอาละครับ ระบบ Lab ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ผมจะไม่เจาะลึก ผมจะแค่พื้นฐานให้เพื่อนๆก่อนละกันนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ว่าเพื่อนๆจะอัพอะไรนะครับ แล้วก็ดูเงื่อนไขว่าถ้าเพื่อนๆอยากอัพตัว Lab 3อ่ะ มันต้องการอะไร ต้องการอัพตัวนี้มันต้องการอะไร อย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ ด้วยการกดที่ตรงนี้ แล้วก็ all research นะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นไอที่มันไม่สามารถอัพได้เราก็คลิกดูได้นะครับว่ามันต้องการ material อะไรอัพอะไรประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของ lab เบื้องต้นนะครับ ยังไม่เจาะลึกนะ ต่อไปไปดู workshop กันนะครับ ระบบ workshop เนี่ยคือระบบ craft นั่นเอง ตอนนี้ผมเปิด craft 2 สล็อตนะครับ ซึ่งมันสามารถ craft เป็น battle item cooking เป็นไอพวกหลาย ๆ อย่างตรงเนี้ยนะครับ ฟังก์ชันตรงเนี้ยนะ หลัก ๆ ก็คือตอนนี้เริ่มต้นมาเราก็จะ craft เกี่ยวกับพวกเลือดใช่ไหมครับ แล้วก็จะมียา buff อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถามว่าไอ้ระบบตรงเนี้ยเราจะ craft พวก HP พวกยา buff ยังไงก็กลับไปดูที่ lab เลยนะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับการ craft ครับเนี่ยนะครับ เราสามารถ ต้องไปอัปเกรดบ้านก่อนนะครับ อัปเกรดการ craft เข้ามาก่อนภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย เราถึงจะสามารถ craft สิ่งนู้นสิ่งนี้จากการอัปเกรดมาได้นะครับผม มันก็จะต้องให้หา material ตามเนี้ยครับ เห็ดหินอะไรอย่างเงี้ยครับนะหลักๆก็คือเป็นยา HP ยา HP เราอาจจะซื้อได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าลงดันหลังๆมันต้องใช้ยา HP ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ คือปั๊มปุ๊บให้มันเลือดเต็มไว หรือว่าอาจจะเป็นแบบยา buff ขั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญมากให้เพื่อนๆอัพไว้ก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ต้องทำแต่ว่าอัพไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีหลาย ๆ อย่างเลยcooking อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างให้เพื่อนๆลองกดดูเอาว่าเพื่อนๆสนใจในตัวไหนนะครับ ถ้าสนใจในตัวไหนก็ลองคลิกดูนะครับว่ามันใช้อะไรนะครับผมหลักๆก็คือมาจากการทำ lab นะครับอัพในส่วนของการ craft recipe ตัวเนี้ยนะครับ ให้มันไปอยู่ในเวิร์กช็อปนั่นเองครับ อันนี้จบแล้วกับระบบของเวิร์กช็อปนะก็คือการ craft นะครับ craft แต่ละครั้งอย่าลืมนะ พอ craft เสร็จปุ๊บ EXP มันก็จะเข้าตัวของ Stronghold ด้วยนะครับ เราจะได้ EXP ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่คุณดูค่า cost ที่เสียไปด้วยนะ มันจะเสียทองเสียเป็นเหรียญเงินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ดูตรงนี้ด้วย แล้วก็ค่า energy ที่เราต้องเสียไปนะ material ด้วยนะครับ craft ได้ทีละหลายอันเลยนะครับ ต่อไปนะครับไปดูที่ station นะครับใกล้จบแล้ว ตัว station ตัวนี้จะเป็นในระบบ quest ประจำวันนะครับ ในวันหนึ่งเนี่ยเขาจะ request มานะครับ ให้เป็นเจ้าจำนวนเหรียญเนี่ยนะครับ ให้เราออกเรือไปนะครับ หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ หลาย ๆ เหรียญเลยนะครับ เป็นประมาณ 2 หน้า นะฮะให้เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็พยายามกดให้หมดครับ กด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 หมายถึงว่าออกเรือนะครับ ออกเรือไปหาของ ที่ เราต้องการนะครับ คือเราต้องการเหรียญตัวไหนเราก็ออกเรือไปหาเหรียญตัวนั้น เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีว่าไอเหรียญตัวนี้มันเอาไปแลกอะไรยังไงนะครับ ส่วนมากไอเหรียญพวกนี้มันจะเอาไปแลกอะไรเกี่ยวกับบ้านของเรานั่นแหละครับนะ ให้เราดูว่าเราอยากได้เหรียญตัวไหน โดยตอนแรกๆครับ มันจะมีเป็นแค่ประมาณ 2 ชั่วโมงมั้ง ออกเรือ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราสามารถรับของได้เลยนะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยมันเริ่ม กลายเป็นเหรียญเยอะๆแล้วทีละ200เลยออกเรือแต่ละทีนะครับก็อยู่ที่8ชั่วโมง1วันก็มีนะแต่กี้ผมเห็นอยู่เนี่ย1วันก็มีนะครับแล้วก็ไอ้ Special Mission เนี่ย บางวันมันก็จะออกมาอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกในส่วนของ station อีกทีแต่ว่ามาวันหนึ่งอ่ะเราควรมาเก็บตรงนี้ครับ ที่มันเป็นหลายๆชั่วโมงเนี่ยหรือว่าช่วงแรกๆมัน2ชั่วโมงเนี่ยรีบๆเก็บให้หมดนะครับเก็บเหรียญมาเรื่อยๆ2ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบของการเอาในส่วนของคิวที่เป็นลูกเรือนะครับของเรานั่นเองนะครับเอามาใส่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการออกเรือของเรานั่นเองครับแล้ว reward ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของที่เราจะได้ซึ่งแต่ละอย่างอ่ะส่วนมากเอามาใช้ในบ้านนั่นแหละครับ เอามาใช้แลกเปลี่ยนภายในบ้านนะ ก็อย่าลืมด้วยนะครับว่าการกดออกเรือแต่ละครั้งมันเสีย energy มันเสียเป็นค่าตรงนี้ด้วยนะที่มันเป็นคล้ายๆ เหรียญสีส้มๆเนี่ยนะครับมันเสียด้วยนะครับผมลองดูดีๆแล้วก็เรือมันจะมีการเสียหายด้วยนะแต่ว่าเรือเนี่ยเราสามารถ มีได้หลายลำด้วยนะครับแต่ว่ามันสามารถกดออกเรือได้เพียงแค่ลำเดียวนะครับ ถ้าสมมุติอยากออกเรือหลายลำเราต้องไปอัพเกี่ยวกับแลบนะครับแล้วก็อัพเกี่ยวกับเรือซึ่งตอนแรกๆมันจะยังไม่มีหรอกครับต้องอัพแลบไปเรื่อยๆนะครับเราถึงจะออกเรือได้ทีละประมาณ2ลำอะไรเงี้ย3ลำเป็นต้นไปครับอยู่ที่แลบเลยนะครับต้นๆของการอัพบ้านนะครับ นี่ก็คือในระบบของ station นะ วันหนึ่งเราต้องเข้ามากดนะครับ แล้วเราจะดูยังไงครับว่าแต่ละอันมันเสร็จแล้วยังไม่เสร็จแล้วยังอะไรเงี้ยครับให้เราคลิกที่ นี่นะฮะ คลิกที่รูปบ้านตรงนี้นะครับถ้าเราอยู่ที่หน้าจอแผนที่นะหรือ map นะครับพอคลิกที่รูปบ้านตรงเนี้ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าแต่ละอันน่ะมันกำลัง cooldown อยู่นะครับมันกำลังอัปเกรดอยู่เหลือเวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับให้เราคลิกที่รูปบ้านตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะออกไปกดให้ดูอีกทีนะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้เราจะยังไม่ค่อยเจาะลึกนะครับว่า Station Workshop Lab เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงแต่ว่าเราแค่บอกว่าเบื้องต้นเราต้องเข้ามาอัพไอ้ส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ไอ้ miner เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวเราทำ quest หรือว่าทำกิจกรรมอะไรไปเรื่อยๆเราจะได้ของมามันเป็นเกี่ยวกับการ buff เกี่ยวกับบ้านนะครับตรงนี้ยังไม่ต้องซีเรียสอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีเป็น EP 2 นะครับ ต่อไปนะครับเราออกเรือ station แล้วใช่ไหมเราได้เหรียญถามว่าเหรียญเอามาทำอะไรนะครับเบื้องต้นที่เราทราบนะครับเหรียญเราสามารถเอามาแลกกับ merchant ได้เนี่ยคุณจะเห็นหน้าจอ merchant อย่างเงี้ยคือที่บ้านเราอะนะครับมันจะมีพ่อค้านะครับแม่ค้าเอาของมาขายให้เราไปดูนะครับอันนี้เขาก็จะนับ cooldown เวลาเนี่ย3ชั่วโมง31นาทีตัวเนี้ยจะหายไปนะครับให้เรามาดูตรงนี้นะฮะ ดูที่แผนที่นะประมาณตรงนี้ครับ อาจจะมีแม่ค้าเนี่ยแล้วเราก็คลิกดู
May Regulus watch over the hero who protects the sanctuary.
เนี่ยครับ อันนี้คือการเอาเหรียญนะครับมาแลกของต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือ ลูกเรือเรานะลูกเรือหรือว่าผลงานเรานั่นเองนะครับ แล้วก็แลกของต่างๆนะครับ เราจะไม่ ลงรายละเอียดว่าของต่างๆมันคืออะไรแล้วกัน นะครับก็แลกประมาณนี้นั่นแหละฮะ เอาเหรียญมาแลกซึ่งถ้าแม่ค้าตัวนี้หายไปปุ๊บNPC ตรงนี้มันจะไม่มีเลยนะครับ แล้วต้องรอ เวลานะครับแล้ว NPC เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น NPC ตัวอื่นๆนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวอื่น แล้วให้เรามาคุยดูว่าเขาเอาอะไรมาให้เราแลกบ้าง แล้วใช้เหรียญอะไรสำหรับแม่ค้าตัวนี้เขาให้เหรียญ Victory Seal มานะครับ ก็เป็นการออกเรือนั่นแหละครับ ออกเรือแล้วก็เอาเหรียญ Victory Seal มาทำการแลกเปลี่ยน หรือว่า Victory Seal อาจจะหาจากการทำ quest การลงดันอะไรก็ช่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ออกเรือเราจะได้เหรียญเยอะกว่านะครับ เอาเป็นว่าหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะทวนให้แล้วกันครับว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ เปิดดูนะครับ ให้เราเข้ามาอัปเกรดแลบในส่วนที่เรายังไม่ได้อัปเกรดนะ พยายามอัปเกรดให้หมดเท่าที่มันมีเลยนะครับ แต่ว่าเลือกอัปเกรดหลักๆก่อน อันนี้เราต้องตัดสินใจเอาเองว่าเราจะเลือกอัปเกรดอะไร เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดใน EP ถัดๆไปให้ในเรื่องของแลบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเวิร์กช็อปเนี่ยมันจะมี quest บาง quest ที่มันบอกว่าให้เรานะครับทำการ craft ในส่วนของยานู่นยานี่ยานั่น แล้วเราก็จะผ่าน quest ให้เรามา craft ตรงนี้นะ ส่วนมากในเรื่องของการ craft ยาช่วงแรกๆยังไม่ต้องทำอะไรเท่าไหร่หรอกครับนะ แค่ทำแลบให้มัน craft นู่น craft นี่ได้ ช่วงหลังๆ เราจะใช้ยาอะไรเราค่อยเข้ามาดูแล้วก็เก็บ material ไป craft เอานะครับ แต่ว่าถ้าต้องการ EXP นะ การ craft ยาพวกนี้ EXP เกี่ยวกับ Stronghold นะครับ การ craft ยาพวกนี้มันก็เป็นการหา EXP ที่ดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะใช้ Material เยอะหน่อยนะครับ ซึ่ง Material เราต้องเก็บเอาตาม map นะครับ แล้วก็ในส่วนของ station เนี่ย เราต้องเข้ามาเพื่อเอาเรือเนี่ยออกหาเกี่ยวกับเหรียญพวกนี้นะ เพื่อที่จะเอามาแลกพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาในบ้านของเรานะครับ ในแต่ละชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็ต้องหาเหรียญเก็บไว้นะ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะมีของมากมายเลยนอกจากเหรียญนะครับ เราเข้ามาตลอดนะ ถ้าสมมติมันโหลดเสร็จ 8 ชั่วโมง เราก็ต้องเข้ามาเพื่อกดอีกเพื่อที่จะไม่ได้เสียสิทธิ์ในการ cooldown ของชั่วโมงในแต่ละวันแต่ละวัน นะครับผม อันนี้อย่าลืมทำด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ไว้ก่อนนะ จะบอกว่าบ้านเนี่ยมันสามารถแต่งนู่นแต่งนี่ได้ด้วยนะ แต่ว่ามันแต่งยังไงหรืออะไรยังไงอะนะครับ สามารถดูได้ที่ฟังก์ชันด้านล่างเนี่ยนะครับแต่ว่าใน part เนี้ยเราขอติดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แค่มาขยายความในเรื่องของบ้านว่าแต่ละวันเราต้องเข้ามาทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยว EP ต่อไป เราจะเจาะลึกเรื่องบ้านแล้วก็ trick อื่น ๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับบ้านอ่ะ จะอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วมาพูดคุยกันได้นะครับ อะไรที่ตกหล่นไปเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาอ่านแล้วรู้นะครับ ว่าระบบบ้านมันมีอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เปิดให้คอมเมนต์เสมอนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อาจจะไลฟ์เป็นบางวันนะครับ ถ้าทำไกด์เยอะพอแล้ว เดี๋ยวจะมาไลฟ์ทุกวันเลยก็ได้ ตอนนี้ก็ 50 แล้วนะครับ เดี๋ยวขอทำคอนเทนต์หลัง 50 ก่อนนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในเกม Lost Ark สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่อง ZixmaOne ด้วยนะครับ บ๊ายบาย